สินค้าต่างๆที่ปรากฏในรายการเป็นการนำมาใช้เพื่อความสมจริงไม่ได้มีเจตนาเพื่อสร้างความเสียหายแก่ผู้ผลิตสินค้าดังกล่าวนอกจากนี้เงินรางวัลที่ปรากฏในรายการเป็นการสมมุติผู้เล่นไม่มีส่วนได้ส่วนเสียแต่อย่างใด
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
และ Route ที่เราจะพาไปเที่ยวกันในวันนี้นะครับเราจะพาไปแอวเหนือกันเจ้า ประตูท่าแพครับ
โอ้โห
โอ้
กลับเชียงใหม่
กลับไปเชียงใหม่อีกรอบนึงครับ
ตายแล้ว
คำถามแรกนะ แล้วจะไปอุทยานแห่งชาติก่อนเพื่อ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับและนี่คือบิดแล้วรวยซวยแล้วโดน กลับมาฝึกอย่างนี้นะครับทุกวันอาทิตย์บ่ายโมงครึ่งนะครับทางรายการเล่นอิสระสรุปอีกครั้งหนึ่งครับผมกับภารกิจสุดมันครับที่มอเตอร์ไซค์ทุกคันจะต้องบิดให้มิดไมล์เพื่อช่วงชิงนะครับผมมอเตอร์ไซค์คันงามคันนี้นะครับรถจักรยานยนต์ All New Honda Giorno Plus นะครับ หกหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับแล้วก็เงินรางวัลที่เบี้ยใบรายทางเต็มไปหมดเลยนะครับเข้ามาสู่ดีไซน์ costume ของผมอย่างนี้นะครับเป็นดีไซน์ใหม่นั่นหมายความว่านั่นคือ route ใหม่นั่นเองนะครับ และ route ที่เราจะพาไปเที่ยวกันในวันนี้นะครับเราจะพาไปแอวเหนือกันเจ้า ภาคเหนือ หลายคนชื่นชอบมากเป็นภาคที่อยู่บนสุดของประเทศไทยและแน่นอนว่าแต่ละจังหวัดของภาคเหนือนะมีเสน่ห์แตกต่างกันไปนะครับอย่างเช่นเสน่ห์ล้านนาอย่างเงี้ยคนเขาก็ชอบอะไรอย่างเงี้ยเนาะวัฒนธรรมการกินนะครับผู้คนที่เป็นเสน่ห์เหลือเกินและก็สถานที่วัดวาอารามพระธาตุต่างๆผาน้ำตกที่ชมดาวที่ชมวิวนี่เต็มไปหมดเลยเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่านักบิดของเราในวันนี้เนี่ยจะได้ไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างและจะเที่ยวได้อิ่มเอิบใจหรือไม่นะครับเชิญกับนักบิดทั้งสองท่านเลยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีฮะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ฝั่ง ฝั่งซ้ายของเรานะครับผมคุณแฟรงค์ดัตนายนะครับฝั่งขวาของเรานะครับคุณพักพักทรอุ้ยคุณแฟรงค์คุณเคยมาแล้วคุณมาเที่ยวรอบภาคกลางกับผมเป็นยังไงรถรุ่นนั้น
โอ้โหมันมาก
รู้รูทมันใช่ไหมคุณพักครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
เคยไปไหมเนี่ยภาคเหนือเนี่ย
อ่าจะต้องตรงๆว่าไม่เคยครับ
อ่าแล้วเราเคยเห็นหรือเปล่าแบบคนถ่ายรีวิวคนหรือเพื่อน คนอื่นๆถ่ายมาว่าไปเที่ยวภาคเหนืออะไรอย่างงี้
โอ้เห็นเห็นเห็นเยอะแยะฮะชอบเห็นแล้วอยากไปมากเลยฮะ
เดี๋ยวเราอยากไปเนาะเพราะงั้นนะขอให้ทั้งคู่โชคดีนะครับกับการท่องเที่ยวในครั้งนี้นะครับ
เปิดการแข่งขัน Route ใหม่กับ Route ภาคเหนือ ระหว่างอดีตแชมป์อย่างคุณแฟรงค์ด้านในและนักบิดหน้าใหม่อย่างคุณภาคพคธรใครจะคว้าแชมป์ไปได้สำเร็จ กติกาของเกมบิดแล้วรวยซวยแล้วโดน นักบิดทั้งสอง จะต้องผลัดกันเลือกจากทั้งหมด สิบแปด ช่อง บิดจากจุดเริ่มต้นไปยังอีกจุดหนึ่ง โดยที่จะต้องประคับประคองน้ำมันไว้ให้ได้นานที่สุด หากฝั่งไหนซิ่งจนน้ำมันหมดก่อน อีกฝั่งจะกลายเป็นแชมป์และมีสิทธิ์เข้าไปสะสมรางวัลต่อในรอบโบนัสทันที
กระดานเกมนี้ครับสนับสนุนโดยรถจักรยานยนต์ All New Honda Giorno Plus ครับผมขอมอบให้เลยนะครับจากสถานีบริการน้ำมัน พี ที ครับเป็นน้ำมันคนละสองร้อยห้าสิบกิโลเมตรครับจุดเริ่มต้นนะครับที่จะพาทุกท่านไปแง้นกันนะครับผมขอสตาร์ทจุดเริ่มต้นที่นี่เลยครับเมย่ารู้จักเมย่ากันไหมอ่าเมย่าห้างเมย่าเชียงใหม่
ดอยหินเนี่ยเป็นสถานที่ที่ถ่ายทำ เอ็ม วี ของ ซี จี เอ็ม ด้วยเพลงหนึ่ง
เนื่องจากว่านะครับเป็นการค้นหาแชมป์ใหม่นะครับผมฝั่งซ้ายจะได้เริ่มก่อนเสมอนะครับเพราะฉะนั้นครับพี่แฟรงค์ครับเริ่มต้นจากเมย่าไปไหนดีครับผมให้เวลาห้าวิ
หมายเลขสิบสี่ครับ
สิบสี่ครับ
แล้วก็ภาวนาอย่าอย่าไปปั๊มเลยคราวที่แล้วไปปั๊มมันจน
คราวที่แล้วไปปั๊มใช่ไหม
ไปปั๊มจนแบบโอ้โห
เอ้าไปปั๊มมันก็ดีจะได้เติมน้ำมันไงเอองั้นมาดูกันนะครับและพี่แฟรงค์จะได้ไปที่อุทยานแห่งชาติแม่ปืมครับเริ่มต้นก็ได้ไปสถานที่ที่แบบธรรมชาติธรรมชาติใช้ระยะทางไปทั้งหมดเจ็ดสิบสองกิโลเมตรครับ
อีกฝั่งหนึ่งไม่ได้เกิดอ่ะ
โอ้โห
โอเค
โอ้โห
ไม่ต้องเข้าปั๊มแล้ว
ไปสักไกลเลยอ่ะ
คุณพักครับจากเมย่าไปไหนดีครับ
เลขหนึ่งครับ
หนึ่งครับและหนึ่งคุณพักได้ไปที่ พีทีเมืองปายศรีมงคลครับเสียน้ำมันไปทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดกิโลเมตรครับ
โอ้อกกลางกลางกลาง
แปดแผ่นป้ายตรงนี้เนี่ยผมมีตั้งแต่ห้ากิโลเมตรถึงเต็มถังหรือจะมีปั๊มปิดก็ได้มันสุ่มมามันคะคะกันดังนั้นแล้วแต่ดวงของคุณพักเองเลือกมาเลยครับหนึ่งใบครับ
ครับ เอาเบอร์สี่ฮะ
สี่ครับห้ากิโลเมตรครับ
ไอ้โอ้โห
ไปกันต่อครับพี่แฟรงค์ครับอุทยานแห่งชาติแม่ปืมไปไหนต่อดีครับ
โอ้โห โอ้ความหวังลิบหลีมากไปหมายเลขห้าเลย
ห้าครับ
ไอ้อีกสวยนะ
จะได้ไปปั๊มน้ำมันไหมเนี่ยได้เติมน้ำมันนะ
ถ้าไปปั๊มน้ำมันขอใกล้ๆขอใกล้ๆดีกว่า
ขอใกล้ๆดีกว่านะคุณแฟรงค์ได้ไปประตูท่าแพครับ
โอ้โห
โอ้โห
กับเชียงใหม่
กลับไปเชียงใหม่อีกรอบนึงครับ
ตายแล้ว
คำถามแรกนะ
ครับ
แล้วจะไปอุทยานแห่งชาติก่อนเพื่อ
อยากไปเที่ยวไงอยากไปเที่ยวไงแต่เชียงใหม่มันไม่มีแม่ปืมเชียงใหม่มันไม่มีแม่ปืมและพี่แฟรงค์เสียน้ำมันไปทั้งหมดหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดกิโลเมตรจบเกม
ไปพะเยารักษาเชียงใหม่ โอ้โห
เป็นการจบเกมที่ไวมาก
คนอะไรไปรอดดังนั้นนะครับสรุปได้เลยนะครับแชมป์หนึ่งสมัยครับคุณพักพักกระทอน
โคตรไว ขอบคุณครับไปไกลเลย
อ่ะ พี่แฟรงค์เป็นกำลังใจให้กับเขาหน่อย
รักษาแชมป์ให้ให้ได้นานละกันเกมนี้ไม่มีอะไรแน่นอนเลยยังเป็นแชมป์ต่อแล้วเติมน้ำมันขออย่าเจอปั๊มปิด
ครับ
นะ
นะ
ลงยันไปแล้วอันนี้ลงยันไปแล้วนะขอบคุณนะครับพี่แฟรงค์นันทนัยวงปัญญาครับขอบคุณครับ
นะครับ
ส่วนคุณพักครับน้ำมันยังเหลือหนึ่งร้อยยี่สิบสามกิโลเมตรคุณจะได้รับเงินรางวัลไปเล่นในรอบโบนัสกับเรานะครับผม
ครับ
หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อย บาทครับ
ครับ
แล้วรอบโบนัสนะครับผมคุณพักจะทำไปได้เท่าไหร่บิดแล้วรวยสวยละโดน
และแล้วก็กลายเป็นหน้าใหม่อย่างคุณพักครับที่คว้าแชมป์ไปได้และเขาจะคว้าโบนัสไปได้หรือไม่ไปดูกันต่อครับ
บิดแล้วรวยสวยละโดนครับตอนนี้อยู่กับแชมป์หนึ่งสมัยคุณพักพักธร มาด้วยดวงจริงสุดท้ายยังไงก็ดวงก็ถือว่าไม่ธรรมดามาถึงรอบนี้นับรอบโบนัสของเรานะครับไม่สนิทบิดหมดไม่สลดบิดอีกกติกาตรงนี้ครับเดี๋ยวผมจะให้คุณพักกำหนดมานะครับว่าจะไปที่ไหน
ครับ
โดยมีน้ำมันตั้งต้นให้สองร้อยกิโลเมตรไปที่ไหนเลือกมาหนึ่งที่เสร็จปุ๊บจะให้ไปต่ออีกสองที่ผ่านไปปุ๊บน้ำมันยังเหลือรับเงินรางวัลไปเลย หนึ่งหมื่น บาทแต่ถ้าผ่านรอบนั้นมาได้ ผมมีดีลพิเศษคุณประสบปัญหากับการไม่กล้าไปต่อเพราะกลัวน้ำมันจะหมดหรือไม่แน่นอนว่าถ้าคุณไปต่ออย่างเดียวคุณก็จะไปด้วยจำนวนน้ำมันที่เหลือทั้งหมดแต่ถ้าคุณไปพร้อมกับเติมน้ำมันเต็มถังคุณเอาเงินมาที่สะสมมา หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อย บาทกับอีก หนึ่งหมื่น บาทที่คุณได้มาเมื่อกี้เอามาให้ผมทั้งหมดเพื่อที่จะได้ไปต่ออีกสามสถานที่ลุ้นอีกเป็น สองหมื่น บาทคุณพักครับไปหนึ่งสถานที่ผมนะครับ
เอาเบอร์เจ็ดนะ
เจ็ดครับจุดเริ่มต้นคุณพักอยู่ที่ อนุสาวรีย์พ่อขุนงำเมืองครับ ไปไหนต่อดีครับ
เอาสิบห้าครับ
สิบห้าครับและสิบห้าคุณพักได้ไปที่ กองแลนครับหรืออีกหนึ่งชื่อคือ ปายแคนยอน
โอ้ไปเอาแล้ว
แม่ฮ่องสอนอีกแล้วครับท่าน
ไอ้ เดี๋ยว
รวมกันเป็นสองร้อยหกสิบกิโลเมตรครับ เอางี้เอางี้เอางี้ผมถือว่าคุณไปแล้วหนึ่งที่ผมให้คุณอีกสองร้อยกิโลเมตรตรงนี้ไอ้อะขออีกหนึ่งที่อะ ผมให้อีกหนึ่ง ถ้าคุณบัคทำได้หนึ่งหมื่นจบรอบนี้
สี่ครับ
สี่ครับขอจังหวัดเดียวกันนะขอเริ่มต้นจากกองแลนนะครับปายแคนยอนแม่ฮ่องสอนไปที่น้ำตกภูซางครับ อีกแล้ว อุทยานแห่งชาติภูซาง ก็อยู่พะเยาครับ
โอ้โหอีกแล้ว
และน้ำมันที่คุณเสียไปคือ สามร้อยห้าสิบสามกิโลเมตรครับ
โอ้โหไกลกว่าเก่าอีกโถ่เอ้ย
ทำไมทำไมเขาถูกโฉลกแบบไปที่ไกลๆจังเลยด้วยความเห็นใจของผมครับผมมอบให้คุณพักนะฮะ ห้าพัน บาทครับ ไม่ได้เผาผลาญ
ขอบคุณครับ
น้ำมันแบบนิดๆหน่อยๆทำให้สะสมไปนะครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสามร้อย บาทครับ
ขอบคุณครับ
หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสามร้อย บาทนี้ผมถามคุณพักว่าคุณจะไปต่อไหมครับ
เอาฮะเอาฮะ
ไปต่อแมตช์ต่อไปนะฮะแล้วคุณพักนะครับเจอกับรูทภาคเหนือนอนแต่เจอกับใครเดี๋ยวเจอกันบิลละรวยสวยละโดน
น่าเสียดายแทนคุณพักจริงๆครับยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้รักษาแชมป์จากนักบิดคนต่อไปก็แล้วกันนะครับ
พบกับนักบิดคนต่อไป <laughs>
โอ้โห
สวัสดีพี่ออยนัทนายครับสวัสดีครับ
สวัสดีคร
เอาหวัดัดีหวัดดีถามคำเดียวเบรกอยู่ไหน
บ
ปัญหาเรื่องรูทนี้กับรูทภาคเหนือพี่ออยกายตอนนี้อยู่ออสเตรเลียแต่ถามหน่อยว่าตอนอยู่ไทยเคยไปเที่ยวภาคเหนือไหม
อ่าพะเยา
พะเยา
ลำพูนเชียงใหม่เชียงราย
ลำพูน ครับอย่าอย่าพูดพะเยาเยอะครับคุณโน้นเจ็บครับ
แม่ฮ่องสอน
พอแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
คุณนั้นหลอนพะเยามากเลยครับ พาไปบิดมอไซค์เป็นอย่างนั้นกันนะครับพร้อมแล้วนะครับทั้งสองท่านนะครับ
อ่าครับ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วนะครับไปบิดแล้วรวยสวยแล้วโดนกันเลย
เอาล่ะครับ ระหว่างคุณพักแชมป์หนึ่งสมัยกับคุณออยณัฐดนัยนักบิดท้าชิง ใครจะเป็นแชมป์ไปดูกันต่อเลยครับ
เราจะเริ่มต้นกันที่ดอย อินทนนท์ครับคุณพักครับคุณเป็นแชมป์มีสิทธิ์เลือกได้ครับว่าคุณจะเริ่มก่อนหรือจะให้คุณออยเริ่มก่อนครับ
ขอหลังฮะ
เริ่มหลังครับคุณออยเริ่มก่อนนะครับจากดอยอินทนนท์พี่ออยครับไปไหนดีครับห้าวิ
สิบห้า
ห้านะครับอยากไปเที่ยวเชียงใหม่ไหมหรือจะลองไปเที่ยวจังหวัดอื่นดู
เอาเชียงใหม่ก่อน
เอาเชียงใหม่ก่อนเนาะและพี่ออยได้ไปที่ วัดร่องขุ่นครับ
โอ้โห
โอ้ไม่ไกลโอ้ไม่ไกลไม่ไกลอยู่นะไม่ไกลนะ
เฉียงเหมือนกันแต่เชียงราย
เชียงรายเลยทีเดียว ไปหาอาจารย์เฉลิมชัยนะมันคือศิลปะ
มันคือจิตวิญญาณ
มันคือจิตวิญญาณ
แล้วมันเป็นบ้าอะไรทำไมกูต้องทำแบบนี้กับเขา
<laughs> จากดอยอินทนนท์ไปวัดร่องขุ่นพี่ออยใช้น้ำมันไปทั้งหมด สองร้อยเจ็ดสิบแปดกิโลเมตรครับ
เอา
แต่ผมขอให้โอกาสนี้แล้วกันพี่ออยครับดอยอินทนนท์ครับไปที่ใหม่ครับ
สิบเอ็ดอ่ะ
สิบเอ็ดนะครับ อุทยานแห่งชาติต้นสักใหญ่ครับ
ทำไมไม่คุ้นชื่อเนี่ยว่าน่าจะอยู่นอกเชียงใหม่
รู้ได้ไงครับผมจะบอกว่าสามร้อยสี่สิบหกกิโลเมตร นะ
ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ ขนาดเชียงรายที่ติดกับเชียงใหม่กูจะล่อไปสองร้อยเจ็ดสิบกิโล
ผมให้ลัด
เชียงใหม่กับอุตรดิตถ์มันไม่ได้ชิดกันเลย
ผมให้ last chance กับพี่ออยถ้าพี่ออยยังไปแล้วยังเกินอยู่ แพ้เลย
อะไรกันครับเนี่ย สอง
สองครับ ลืมของครับ
ฮ่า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 
ลืมของคือเมื่อคุณเจอเปิดเจอป้ายนี้คุณจะกลับไปที่เดิมซึ่งพี่ออยอยู่ที่ดอยอินทนนท์ตั้งแต่เริ่มอยู่แล้วเพราะงั้นป้ายนี้โมฆะครับแต่รอบหน้าไม่ให้อภัยแล้วนะ จะไม่มีโอกาสนั้นแล้วนะหัวเราะไว้เยอะตาคุณแล้ว จากดอยอินทนนท์ไปไหนดีครับห้าวิ
สิบแปดครับ
สิบแปดครับไปที่ ถังน้ำมันรั่วครับ
อ้าว
ทุกครั้งที่คุณได้วิ่งต่อจากนี้ไปจะเสียน้ำมันเพิ่มอีกสิบกิโลเมตรครับ
โอ้
แต่ยังไม่เสียตอนนี้จะเสียตอนวิ่ง อ่า ตอนนี้ยังไม่วิ่งยังไม่เสีย มาที่พี่ออยครับ ยังอยู่ที่ดอยอินทนนท์อยู่เลย
อยู่ที่เดิม
ยังไม่มีใครได้ไปไหนเลยอ่ะ
รายการ รายการว่าตั้งใจตั้งใจให้บิดไปเที่ยวแต่ดันมาแต่ดันมาตัดสินผลแพ้ชนะกันที่จุดสตาร์ท สิบสาม
ไปไหนครับ สิบสามครับ ไปที่
โดน
วัดพระนั่งดินครับ
เอาละกูเตรียมแพ็คกระเป๋ากลับบ้าน
วัด พระนั่งดินครับ คุณพักครับ คุณไม่ต้องกลัวว่าคุณเพราะคุณไม่ได้ไปครับ
ครับ
อยู่จังหวัดพะเยาครับ
เอาอีกแล้ว
เสียน้ำมันไป
กลับบ้านนะวันนี้ค่ะ
สามร้อยยี่สิบแปด กิโลเมตร คุณพักแชมป์สองสมัยครับ
อะไรวะเนี่ย
นี่มันเกมอะไรกัน เดี๋ยวกูเปลี่ยนพาหนะจากมอเตอร์ไซค์เป็นเครื่องบินเลยดีไหมเนี่ย ไปกันพี่ออยครับผมรับเงินรางวัลปลอบใจไปจากทางรายการครับผม หนึ่งพัน บาทครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ส่วนคุณพักครับแชมป์สองสมัยนะครับ เหลืออยู่ครบเลย สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรนะครับ สองหมื่นห้าพัน บาทครับ
โอ้โหขอบคุณครับ
สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ จะเอาไปเล่นในรอบโบนัสครับ บิดารวยโซลาโด
ขนาดให้โอกาสอีกครั้ง แต่คุณออยก็ไม่สามารถไปถึงฝั่งฝันได้ทำให้คุณพักกลายเป็นแชมป์สองสมัย และจะได้ไปชิงโบนัสกันต่อในช่วงหน้าครับ ทุกสไตล์ไปได้ไกลกว่า The New High New Honda Giorno Plus ไวไวรสหอยลายผัดฉาแห้ง และไวไวรสต้มยำกุ้งน้ำข้นสูตรพริกเผา ทนด้วยคอยทองแดง ทนทุกสภาพอากาศ Carrier Copper ทนทานดูแลนานกว่าเดิม ใหม่ Sting Energy Drink รสสตรอเบอรี่ อร่อยตืดซ่า ต้องลอง สถานีบริการน้ำมันพีที ลูกชิ้นโกเด้งโฮเด้ง เฮือนจันทิพย์สวรรค์บนดินทินเชียงราย ทิฟฟี่แผงสีเขียว ทิฟฟี่อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
พร้อมไหมนะฮะ
เอาครับ
ถ้าพร้อมแล้วนะครับ เลือกมาหนึ่งสถานที่ครับ
สิบครับ
สิบครับ เริ่มต้นที่กวานพะเยาครับ
โอ้ยอีกแล้ว เป็นไรกันเนี่ยเนี่ย ทำไมต้องอยู่พะเยาวะ สิบสาม
สิบสามครับ กวานพะเยา จากกวานพะเยาคุณพักไปที่วัดจอมสวรรค์ครับ
มีร้านในไต้หวันแน่
อย่าพูดอย่างนั้น
แต่น้ำมันยังดีครับ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง กิโลเมตรครับ
โอ้
ฟาดเกินครึ่ง
อ่ะเสียครับหกครับ
หกครับ ข้อสำคัญอยู่ตรงที่ว่า สิบแปด ช่องนี้ไม่มีปั๊มน้ำมันเลยแม้แต่ที่เดียว จากวัดจอมสวรรค์คุณพักได้ไปที่ สถานีรถไฟนครลำปางครับ และน้ำมันที่คุณเสียไปทั้งหมด คือ หนึ่งร้อยเจ็ด กิโลเมตรครับ ไม่ถึงครับ
ยากฮะยาก
เกือบแล้ว อันนี้ยากจริงแต่เกือบนะอีกนิดเดียวไม่ได้สะสมจากรอบนี้ไปแต่ยังมีอยู่ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ บวกกับเงินที่สะสมอยู่เดิมนะครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสามร้อย บาทตอนนี้มีเงินสะสมอยู่ที่ สี่หมื่นสองพันสามร้อย บาทครับ สองสมัยนะ
ครับผมครับ
สมัยหน้าลุ้นนะสมัยหน้าจะเป็น สามหมื่น กับมอเตอร์ไซค์นะครับในรอบหน้าในโอกาสหน้านะครับบิดแล้วรวยสวยแล้วโด
แม้จะเก็บโบนัสไม่ได้ แต่คุณพักก็ขอไปต่อ และนักบิดคนต่อไปจะเป็นใคร ติดตามกันต่อเลยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ้าวคุณก้องชวัฒน์
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ยถามคุณก่อนนะคุณไปเที่ยวภาคเหนือบ้างไหมเนี่ย
อ๋อไม่ไม่ค่อยได้ไปเลยฮะ
ไม่ค่อยได้ไปแต่เคยแต่เคยเห็นตามพวก
เออ ใช่ใช่
คน influ คนไปเที่ยวอะไรอย่างนี้ตามเน็ตหรือเปล่า
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
อยากไปที่ไหนไหม
เชียงใหม่อ่าหนึ่งอยากไปดูดอยอะไรพวกนั้นดอยอินทนนท์อะไรพวกนั้นละ
อ๋อ
สองอยากไปดู ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้แอท ฮะ
นั่นคุณมาเจอกับคุณพักที่เป็นแชมป์สองสมัย
เฮ้ยผมว่าผมผมน่าจะได้แหละพักมาพักพะเยาเนี่ยเออเนี่ยเนี่ยเชียงใหม่ ดู
เฮ้ย แน่หรือเปล่าเพราะว่าคนที่ท้าชนกับเขาเนี่ยมีแต่ตัวเป้งๆแล้วเขาล้มกันมาแล้วทั้งนั้นนะ
ได้เจอ เอ้ย สู้ฉันได้เปล่าเออดวงดวงเหมือนกัน
เออ
ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่านักบิดท้าชิงอย่างคุณก้องชาววัดจะล้มแชมป์สองสมัยอย่างคุณพักไปได้นะครับ
เริ่มจากที่อื่นบ้าง เราเริ่มจากที่เชียงใหม่มาเยอะแล้ว
อืม เออ
ตลาดสดแม่ต๋ำจังหวัดพะเยาครับ
เย้
โอ้ย
คุณพักครับเนื่องจากว่าเป็นแชมป์อยู่คุณจะเริ่มเล่นก่อนหรือจะให้คุณก้องเล่นก่อนครับ
ให้เขาได้ก่อนเลยฮะ
ให้คุณก้องเล่นก่อนนะครับคุณก้องครับจากตลาดสดแม่ต๋ำพะเยาไปไหนต่อดีห้าวิ
สิบสาม
สิบสามครับและคุณได้ไปที่อนุสาวรีย์พระยาพิชัยดาบหักครับอุตรดิตถ์นั่นเองนะครับ
อะไรวะนะ
โอ้โหไกลอีกแล้ว
และน้ำมันที่คุณเสียไปคือ สองร้อย สองร้อยนะ แต่สองร้อยยังไม่จบยังไม่จบสองร้อย ห้ากิโลเมตรครับ
โอ้ย
โอ้โห
โอ้ เกือบแล้วนะ
คุณพักครับจาก ตลาดสดแม่ต๋ำไปไหนต่อดีครับ
สิบครับ
สิบครับคุณพักไปที่
อย่าเพิ่งปั๊มน้ำมัน
ตลาดแม่สายครับ และน้ำมันที่คุณพักต้องเสียไปนั่นก็คือ
สองร้อย
หนึ่งร้อยหกสิบกิโลเมตรครับ
อ่า
เอ
โอเค
ไม่แย่ไม่แย่ตอนนี้คุณอยู่อุตรดิตถ์ อยู่ที่อนุสาวรีย์พระยาพิชัยดาบหักไปไหนต่อดีครับ
ครับ สามครับ
สามครับไปที่
สาม
ตัด
ทีทีอุตรดิตถ์เจ็ดครับโอเค
โอ้โห
เออ
ได้เติมน้ำมันเป็นข่าวดีชั้นหนึ่งข่าวดีชั้นหนึ่งคือจังหวัดเดียวกันด้วยครับ
เออ เย้ ยื้อยื้อแล้วยื้อแล้ว
ไกลไหมแต่แต่ไกลไหม
แต่คุณต้องลุ้นอีกว่ามันไกลกว่าสี่สิบห้ากิโลเมตรหรือไม่
โอ้โห
นี่คือสิ่งที่คุณต้องลุ้นต่อไปเสียน้ำมันไปทั้งหมด สิบหกกิโลเมตรครับโอเค
โอเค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 
แปดใบครับเลือกมาครับเลือกมา
ห้าห้าพีพีทีห้าร้อย
ห้าครับ
ปั๊มปิด
ปั๊มปิดใช่ไหม
ร้อยร้อย
ปั๊มปิด
ร้อยร้อย
ร้อยนะ
ร้อย
ปั๊มปิด
ร้อย
คุณไม่เอาเต็มถังเลยเหรอ
เต็มถังก็ได้ร้อยก็ได้เออ
ร้อยครับ
โอเค
โอ้โห
โอเค
คุณพักครับความลำบากใจอยู่กับคุณเก้าสิบกิโลเมตรต่อจากนี้ไปเอาให้เจออีเวนท์ที่มันมีประโยชน์ต่อคุณจากตลาดแม่สายครับคุณไปต่อที่ไหนดีครับ
แปดครับ
แปดครับ รถติดครับ รถติดในที่นี้เป็นประโยชน์อาจจะเป็นประโยชน์ต่อคุณพักก็คืองดเดินสองตาครับ
เสร็จ
รถติดมันอาจจะเป็นข้อดีต่อคุณพัก ซะแล้ว
อืม
คุณก้องครับตาแรกครับ
สิบสองครับ
สิบสองครับ
เอาอะไรมาให้กู
มันคือ สะพานประวัติศาสตร์ท่าปายครับตำบลแม่หีจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับ
พันไงว่าแล้ว
และน้ำมันที่คุณเสียไปนั่นก็คือวิเลขสวยเลขสวยเลขสวยและน้ำมันที่คุณก้องเสียคือ
กลับบ้านละ กลับบ้านละ
สามร้อยสามสิบสามกิโลเมตรคุณพักไปแชมป์สามสมัยครับ โอ้โห
มึงเอาอะไรมาให้กู
โมจะดิบดีไอ้เกมแต่เกมยาวนิดนึง
ไม่ ก็ก็มีโม้แหละ แล้วปิดท้ายด้วย เอ๊ะกูลืมไปกูดวงไม่ค่อยดีว่ะ
ไม่เป็นไรครับ
โอ้แต่ว่าเสียวแล้วเกือบเกือบ
เออ
เกือบเหมือนกัน
เกือบแล้วแต่ไม่เป็นไรครับสังเวยแก่ความดวงดับของคุณนะครับทางรายการเรามอบเงินรางวัลปลอบใจให้คุณ หนึ่งพัน บาทครับ
ขอบคุณมากครับเจ้าเจ้าเจ้าไปซื้อ เจ้าไปเบิร์นเติมน้ำมันพีที
ส่วนคุณพักนะครับ จากเดิมที่มีอยู่เก้าสิบกิโลเมตรนะครับเอาเงินเข้ารอบโบนัสก่อนนะครับผม
ครับ
เก้าพัน บาทครับ เก้าพัน บาทนี้นะครับจะแปลง เป็น สามหมื่น และมอเตอร์ไซค์ได้อย่างไรหรือจะทำได้ไหมคุณก้องอยู่เป็นกำลังใจนะครับผมรู้ว่า คุณเป็นกำลังใจชั้นดีกับเขามีอะไรอยากจะบอกเขาไหมครับ
เอ้ยเอาให้ได้เอาให้ได้เอามอไซค์ให้ได้
เออ
เออ
เอาเท่านี้พอไม่งั้นเดี๋ยวจะไปถึงคำนั้นนะครับบิดารวยโซลาโดน
นี่แหละครับ มองไวขนาดไหนก็แพ้ดวงอยู่ดีทำให้คุณพักเป็นแชมป์สามสมัย และเข้าไปลุ้นรถมอเตอร์ไซค์เป็นคนแรกของรายการ แล้วเขาจะทำได้หรือไม่ ไปเอาใจช่วยกันครับ
ก่อนอื่นคุณพักครับขอจุดเริ่มต้นหนึ่งที่ครับ
ห้าครับ
ห้าครับจุดเริ่มต้นคุณพักอยู่ที่อุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนครับ
ครับผม
ไปไหนต่อดีครับ
เก้าครับ
เก้าครับ และคุณพักได้ไปที่ตลาดแม่สายครับ
ไปแล้วเหรอโอ้เพิ่งไปมา
คุณเพิ่งไปมาและน้ำมันที่คุณเสียไปก็คือ สองร้อยสี่สิบสามกิโลเมตรครับ ไม่เป็นไรผม ผมถือว่าเป็น second chance กับคุณ คุณอยู่ที่แม่สายเหมือนเดิมเนี่ยแหละ ไปไหนต่อดีครับ
สองครับ
สองครับ จากตลาดแม่สายคุณไปที่ อนุสาวรีย์พระยาพิชัยดาบหักครับ
อ้าวไกลเลยทีนี้อ้าว
อุตรดิตถ์ และน้ำมันที่คุณเสียไปก็คือ สามร้อยหกสิบแปดกิโลเมตรครับไม่ได้ครับ เมื่อกี้คุณมีดวงนะแต่พอมาถึงตรงนี้
ลงหาย
ดวงหายหมดเลยการเดินทาง ตั้งแต่หนึ่งถึงสามของคุณเนี่ยตรงตรงนี้เป็นแชมป์สามสมัยเนี่ยคุณรู้สึกไงบ้าง
สนุกดีฮะถือว่าโอ้โหได้มาเล่นอะไรอย่างนี้นะฮะกับพะเยาเนี่ยแหละ
กับพะเยานะคุณจะยังอยากไปเที่ยวพะเยาอยู่ไหมฮะ
พอแล้วโอ้โห
พอแล้วเนอะได้เงินไปอีก เก้าพัน บาทจากรอบที่แล้วนะครับสะสมไป อีกนะครับผมเป็น ห้าหมื่นหนึ่งพันสามร้อย บาทครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
คำถามสำคัญอีกข้อหนึ่งของคุณ เป็นข้อสุดท้ายของเราก่อนที่จะจากกันไปไปต่อไหมครับ
จะเห็นคนมาล้มผมให้ได้ฮะไปต่อครับ
ไปต่อนะครับ เอาละเรียนแจ้งกับคุณผู้ชมอย่างนี้เลยนะครับ เราได้ตระหนักนะครับถึงปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับกับตัวรายการนี้นะครับ เนื่องจากว่าเราจุดประสงค์ของเราเนี่ยเราอยากจะไปเที่ยวให้ครบทั่วไทยจริงๆเราก็เลยมีรายการนี้ขึ้นมา แต่เนื่องจากเกมที่มันจบง่ายเกินไปนะครับที่เห็นตามตลอดที่ผ่านมาแล้วไซต์ การที่เราจะดำเนินต่อไปโดยที่เล่นเป็นภาคๆต่อไปนั้น เราไม่สามารถวัดผลได้อย่างชัดเจนอีกต่อไปแล้วเพราะฉะนั้นนะครับต่อจากนี้เป็นต้นไปคุณผู้ชมไม่ต้องกลัวรายการเราแล้วครับเราจะเล่นเป็นจังหวัดแทนรับประกันได้นานกว่านี้แน่นอน
ครับ
จังหวัดไม่น่าว่างมาก ไม่น่าไกลถึงห้าร้อยกิโล เพราะฉะนั้นนะครับใครที่อยากไปเที่ยวรอบจังหวัดกับเรานะครับสมัครได้ทาง Discord นะครับ Official Channel Fan Club นะครับห้องตลาดนัดแรงงานลงรายการให้ฉันหน่อยนะครับ แล้วมาร่วมสนุกกันได้อย่างนี้นะครับมาท้าชิงกับแชมป์สามสมัยของเราตรงนี้นะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับผมกับในบิดแล้วรวยโซลาโดนะครับเล่นอิสระทุกวันอาทิตย์บ่ายโมงครึ่งแล้วก็ย้อนหลังหกโมงเย็นทาง YouTube ช่อง TONG ห้านะครับผมแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่กับการแข่งขัน นะครับที่สนุกสนานนะครับที่จะพาคุณบิดให้ทั่วไทยบิดแล้วรวยซวยแล้วโดนครับสวัสดีครับ
ครับ
โอ้ ไปเที่ยวไว้พะเยาเนี่ย ผมควรไป
พอแล้วไม่ไปแล้วครับไม่ไปแล้ว
<laughs>